สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Arena Breakout นะครับ อันนี้เราเล่นซีซั่น2 อยู่นะ คอนเทนต์วันนี้ที่เราจะนำเสนอเพื่อนๆ นั่นก็คือ แต่งตัวด้วยงบเกือบ 1 ล้านออกไปบู๊กับชาวบ้านนั่นเองนะครับซื้อโชว์เลยอันนี้เลย 260,000นะครับ ผมว่าพี่น่าจะโดนปล้นมากกว่า ใจเย็นๆนะทุกคนแป๊บหนึ่งเราไม่ใช่ลงสนามปุ๊บเราตายเลยนะ ไม่เอานะ อย่างนี้เนี่ยคอนเทนต์นี่คือจบทันทีเลย เอาอันนี้ดีกว่าเสื้อเกราะนะครับ ราคา160,000นะครับ ระดับเกราะอยู่ที่ 6 โอเค เอาอันนี้แหละโอ้ยขาดไม่ได้เลยหูฟังนะครับ เราจะได้ระบุตำแหน่งเสียงได้ดีขึ้นนะครับ สายโยงบ่าจัดไป 47,000นะครับอ่ะเอาอันนี้แหละเป้หนักทหาร 70,000 จัดไป ครั้งนี้เราจะใช้ปืน ACE 31 นะครับ ในการไปบู๊นะครับ ไปปล้นชาวบ้านเขา ซึ่งถูกอัปเดตมาใน patch ซีซั่น2 นั่นเองเดี๋ยวฉันขอใส่ปลอกก่อนนะ จะได้ควบคุมได้ดีนะครับนะจุดนี้เลเซอร์ต้องมาแล้วล่ะ <laughs> พี่ต่อตอร์ปิโดจะเล่นเลเซอร์ทุกตาไม่ได้นะ <laughs> นี่ครับ เราต้องเอาเลเซอร์มาไว้ทุกตาเลยนะครับ ในการเล่น ขอติดลำกล้องช่วยเล็งหน่อยแล้วกันนะเอาอันนี้แล้วกันนะครับ เอาละนี่ก็คือปืน ACE นะครับ 31 ในฉบับของต่อตอร์ปิโดเองรวมๆแล้วก็อยู่ที่ 150,000อันนี้ก็เป็นปืนลูกซองที่มากับ patch ใหม่นะครับ DP12 ติดปลอกให้เขาก่อนนะครับ เพิ่มความแม่นยำใส่เป้าลงเป้าเล็งให้เรียบร้อยนะครับพี่ shotgun ยังต้องเล็งอีกเหรอ <laughs> ก็เกม Arena Breakout เนี่ยสามารถแต่งปืนในฉบับของตัวเองได้ไง โอ้โห เสียไปตั้ง 80,000 ตั้งแต่เล่นมาชุดนี้น่าจะแพงที่สุดแล้วล่ะนี่ไงเราใส่หมวกไปนะครับ เราก็จะเห็นเป็นแบบนั้นเลยนะครับ สมจริงสุดๆ มาดูแผนที่กันบ้างดีกว่า เดี๋ยวเราจะ mark จุดนะครับว่าเราจะไปตรงไหนนะครับ เราจะไปที่ลานจอดเฮลิคอปเตอร์นะครับที่เขาอัปเดตขึ้นมานะครับ สามารถทำเครื่องหมายแล้วทำให้เพื่อนๆเนี่ยในทีมเราสามารถเห็นได้นะ มาแล้วนี่คือชุดที่ราคามูลค่าเกือบ1 ล้าน มาดูกันว่าเราจะโดนปล้นหรือเปล่านะครับ ไม่แพงไม่มีแรงเดิน <laughs> ได้ยินเสียงอยู่จุดนี้นะครับ เดี๋ยวขอดูหน่อย แง้มดูปุ๊บโอ้โหเดี๋ยว jump scare โอ้ยมาซูมนี่ยิงระยะใกล้ต้องซูมนะครับ <laughs> ยิงขาไปเลย ว่าแต่ตอนวิ่งทำไมมันวิ่งเอื่อยๆเนี่ย หรือว่าชุดแพงนะครับ ของมันหนักเกิน <laughs> อันนี้กลายเป็นว่าชุดแพงไม่มีแรงเดินซะงั้นน่ะ ไม่เป็นไรเราเล่นอย่างช้าๆนะครับค่อยๆนะครับ เราต้องทำภารกิจให้สำเร็จอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ต่อตอปิโดด้วยนะ เราออกมาตรงนี้ดีกว่าศัตรูไปไหนหมดเนี่ย แถวนี้ไม่มีเลยเหรอ ก็ตรงนี้มันกองขยะไงล่ะ ใครจะอยู่เล่า เหม็นหึงเลยทุกคนเราออกเดินมากลางถนนเลยละกันเพื่อจะเจอนะครับโอ้โหนี่ไงยิงกันสนั่นเลย <laughs> โอ้ไปทางไหนแล้วเนี่ยนี่ครับเสียงมาจากทางนู้นนะครับอ๋อแวบๆอยู่ตรงนี้หรือเปล่าไหนขอดูซิแง้มดูจะโอ้ยยิงอะไรเนี่ยเจอแล้วนี่ไงมาดวลกันหน่อยโอ้โหต่างคนต่างหลบหลังตึกเอาโดนใครอ่ะนี่เป็นของฉันนี่ดามีคนแจมอ่ะหรือว่าเรายิงเองโอ้นี่ไงเจอแล้วตัวการนี่ของฉัน โอ้โห มาอย่างเท่ขอปล้นสักหน่อยนะครับ shotgun อันนี้ไม่เอาอ่ะเราใช้ shotgun นั้นใหม่ไปต่อดีกว่าเราอยู่จุดนี้เราต้องไปอีกจุดหนึ่งโอเคฉันได้พกลูกโม่คู่ใจมาด้วยดูเดินดอกแดกดอกแดก <laughs> stamina หมดไวมากนะครับแสดงว่าชุดเราหนักจริงๆทุกคนขึ้นไปชั้น2ดีกว่าค่อยๆย่องค่อยๆย่องเราจะไม่ให้มันได้ยินเสียง จ่อไว้เลยปักปักอุ้ย headshot สิอุ้ยเดี๋ยวกระสุนหมด เปลี่ยนปืนมาซูมเอาไปไหนแล้วล่ะมาสิเอ๊ะอยู่เอ้ยนี่ไงเจอแล้ว headshot เรียบร้อย เช็คซ้ายไม่มีสะดวกมาทางขวาเข้าประตูก๊อกก๊อกก๊อกไม่ก๊อกด้วย <laughs> เปิดเลย อุ้ยมีกระเป๋าเดินทางท่านผู้โดยสารขอค้นของแป๊บหนึ่งนะครับฟึบมีอะไรให้ปล้นบ้าง <laughs> อุ้ยไฟฉายเหรอขายได้1,000เองอยากได้แบบว่า item มูลค่าเป็นหมื่นเลย <laughs> จะหาเจอไหมเนี่ยแล้วในห้องนี้ล่ะขอดูหน่อยเปิบเตียงนอนนะครับมีตู้เซฟท่าทางจะมีเงินในนี้ขอดูหน่อยว่าของมูลค่าเท่าไหร่ปล้นละปึ๊บ 3,000 โอเคก็ยังดีกว่า1,000นะครับ <laughs> ได้ 3,000 แล้วฉันใช้วิชาย่องเบานะครับเป็นนินจาเลยไม่มีใครที่จะได้ยินเสียงฉันหรอกเดี๋ยว มีเสียงอยู่ตรงนั้น อย่าบอกนะว่าไม่ มันเห็นแล้วเหรอเนี่ยโอ้โหอุตส่าห์ใช้วิชาย่องเบานี่ไม่ต้องย่องเบาแล้วไปเลยอืดชืดนี่ให้เห็นซึ่งหน้า สักพักนะครับตามมาเป็นขบวน <laughs> โอ้เปลี่ยนกระสุนก่อนไหนๆก็มาแล้วก็มากันให้หมดเลยฟึบทางขวามีไหมเฮ้ยมีเสียงอยู่มีเสียงเตรียมตัวปาระเบิดเอาไปเลยระเบิดกินเสาปาไฟใส่เพิ่มกลายเป็นไก่ย่างไปซะแล้วฉันก็จ้องมองอย่างสบายใจตรงนี้ <laughs> ไหนเป็นยังไงบ้างเสียงยังอยู่นี่นาแสดงว่ามันน่าจะปลอดภัยโอ๊ย <laughs> มันน่าอะไรตรงนี้โอ้มีซุ่มมาอยู่ตรงนี้จำได้ว่ามี2ตัวนะครับอยู่ทางข้างหน้านี้นะครับเสียงขึ้นมาอยู่นี่ไงเดี๋ยวเราจะซุ่มยิงตรงนี้นี่แหละให้มันโผล่ออกมาเองอุ้ยมาแล้วถือจะเอาสิฟืบเรียบร้อยไปแล้ว1ตัวมีเสียงอีกมาทางขวาเหรออ่ะโอเคขอฉีดยาแป๊บโอ้ยเดี๋ยว กำลังจะฉีดยาเลยเอาไปทางไหนแล้วนี่แหละโอ้ไม่ให้จังหวะฉีดยาเลยเหรอเนี่ยเปลี่ยนกระสุนโอเคมีอีกไหมขอฉีดยาแป๊บอย่าเพิ่งมากวนฉันนะฟื บโอเคเรียบร้อยวิ่งมาปล้นตู้เซฟก่อนเปิดมานะครับขอเป็นของดีลองดูนะครับว่าจะเจออะไรนะครับของมูลค่าเท่าไหร่มาแล้วอันนี้เครื่องตัดสัญญาณเหรออ่ะงั้นเราเก็บให้หมดเลยละกันเอาไปขายนะครับ <laughs> ฟึบแงมดูอุ้ย แงมดูอุ้ยมาแล้วนี่ headshot ไปอีกหนึ่งทีฉันรู้ว่าแกอยู่ในนั้นนะเอาระเบิดควันไปกิน ปูฟู โหคือเขาอัปเดตมานะครับถ้าเกิดเราอยู่ในควันเนี่ยทำให้ผู้เล่นอื่นเนี่ยจับตำแหน่งผ่านเสียงได้ยากขึ้นนะครับมันจะมีเสียงสู้ซ่าสู้ซ่าปาทังก้าปาทังกี้นะครับ <laughs> ไม่ใช่แล้วนะครับนายอยากจะเล่นกับเราเหรอสายไปแล้วนี่เพราะฉันอะแม่นกว่าปึ๊บปึ๊บเอ้าทำไมกระสุนไม่ออกอ๋อลืมเปลี่ยน magazine <laughs> โอ้ยมัวแต่โม้ไม่นี่แน่เอาไปเลย ไปเจอนี่หน่อย shotgun โมเยอะไม่ได้นะครับเดี๋ยวคอมเมนต์บอกพี่เล่นอะไรดิ <laughs> ฉันขอกินบิสกิตหน่อยแล้วกันนะว่าฉันหิวอยู่พอดีเลยขอกินหน่อยงอมงอมงอมอย่าคิดว่าฉันไม่ได้ยินเสียงนะฉันได้ยินเสียงเดินของพวกนายอยู่นะ แต่ฉันหาไม่เจอแค่นั้นเอง <laughs> น่าจะอยู่ข้างล่างอะไร เจอแล้วนั่นไงคุยอะไรกันอยู่นะขอแจมด้วยคนหนึ่งเอาคนนั้นวิ่งหนีไปแล้ว <laughs> ปล่อยเพื่อนทิ้งไว้อยู่คนเดียว <laughs> อะไรเนี่ย โอ้โห ไม่ดีเลยนะครับการทิ้งเพื่อนอย่างนี้นี่แล้วเพื่อนก็ต้องเป็นโล่กำบังให้ไปไหนแล้วล่ะตัวที่หนีเมื่อกี้ทิ้งเพื่อนไว้ เจอแล้วเจ้าตัวดีเอ้ยแป๊บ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 ขอเวลานอกแป๊บนึงขอเปลี่ยนกระสุนแป๊บนึง <laughs> เดี๋ยวอย่าเพิ่งใจเย็นๆมา ชึบมาเลยนี่แน่หงายท้องไปเลยอุ้ยมีอีกตัวเหรอนี่จัดไป2นะครับก็หาไม่ได้แล้วเวลาเหลือ9นาทีเราต้องไปที่เฮลิคอปเตอร์แล้วไม่งั้นเนี่ยไม่ทันนะครับถอนกำลังไม่ทัน มา ขอฉีดยาแป๊บฟืดอย่าพึ่งมาปึ๊บโอเค เราเตรียมวิ่งแล้วนะครับชุดแพงแต่ก็ไม่มีแรงเดิน <laughs> ฉายาใหม่นี่ครับถ้าเพื่อนๆใส่ชุดหนักนะครับก็จะหอบง่ายนะครับมี stamina ก็จะหมดเร็วเหมือนกันนะฮะ มาแล้วเจอวิทยุสื่อสารแล้วนะครับ มาเราต้องกดอันนี้ก่อนนะครับเฮลิคอปเตอร์ถึงจะทำงานได้มาเจอชุดเกราะนะครับแล้วก็หน้ากากไหนขอดูหน่อยซิเป็นยังไงนี่ครับชุดที่เราหยิบมาเมื่อกี้นะครับแล้วก็หน้ากากอันนี้แต่ตอนนี้ต้องโกยแล้วแหละ6 นาทีแล้ววิ่งไปแล้วไปแล้วไปแล้วเหมือนอารมณ์แบบไปโรงเรียนสายหรือไปทำงานสายเลยทุกคน <laughs> เป็นยังไงเพื่อนๆชุดราคาเกือบ1 ล้านนะครับไม่โดนปล้นนะครับโอ้โหถ้าโดนนี่คือหมดตัวนะครับต้องไปฟาร์มใหม่เลยแต่ว่าในที่สุดนะครับเราก็มาจุดถอนกำลังเป็นที่เรียบร้อยแล้ว บ๊ายบายขอไปก่อนแล้วจ้า ก็ฝากการอัปเดตใหม่ในซีซั่น2ด้วยนะครับ เพิ่มแผนที่ใหม่นะครับ สมรภูมิรบในท่าเรือ การชักปืนลองออกมาอย่างรวดเร็วแอนิเมชันต่างๆ และนี่เลย ปลดล็อกอาวุธใหม่ โอ้โหไฉไลกว่าเดิมทำให้เราเลือกปืนที่ตัวเองถนัดได้สะใจ พร้อมกับสภาพอากาศที่เราอาจจะต้องใช้กลยุทธ์ในที่มืดต่างๆ เอาชีวิตให้รอดแล้วอย่าถูกปล้นล่ะ อัปเดตเฮลิคอปเตอร์โหลดได้แล้ววันนี้กับเกม Arena Breakout